แต่ล่าสุดนะคะตอนนี้มีการเรียกผู้ปกครองของเด็กทั้ง 5 คนเข้ามาสอบแล้วค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะคะมีทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมกับพลตำรวจตรีออมสินบุญญานุสนธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วมาร่วมในการสอบปากคำด้วยตอนนี้เดินทางมาครบแล้วนะคะผู้ปกครองของเชน ของโก๊ะของบิ๊กของแบงค์เหลือผู้ปกครองของกัสค่ะกัสนี่คือคุณพ่อเป็นตำรวจตม.อยู่ระหว่างการเดินทางเดี๋ยวจะมาถึงตอนบ่ายทางเชนซึ่งคุณพ่อเป็นรองสารวัตรสืบสวนอยู่ที่สภ.อรัญก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะคะตำรวจจะซักถามรายละเอียดแล้วก็ดูพฤติกรรมของคดีอาจจะเข้าข่ายผิดตามพรบเด็กและเยาวชนแล้วก็จะมีการพิจารณาโทษถึงบทลงโทษของผู้ปกครองด้วย จากการสอบปากคำอาของโก๊ะอาของโก๊ะบอกว่าพ่อกับแม่ของโก๊ะแยกทางกันปกติโก๊ะจะอยู่กับคุณตาคุณยายแล้วก็อยู่กับตัวเองซึ่งมีศักดิ์เป็นอาที่ผ่านมาก็ส่งเสริมหลานให้เรียนหนังสือเหมือนกับเด็กคนอื่นดูแลโก๊ะเป็นอย่างดีนะคะแต่หลานมักชอบหนีออกไปข้างนอกก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลานมีพฤติกรรมแบบนี้ พฤติกรรมที่ชอบหนีเที่ยวนอกบ้านตอนกลางคืนทางอาบอกว่าก็พยายามที่จะแก้ปัญหาพยายามจะตักเตือนโก๊ะแต่ก็ไม่สามารถจะคุมพฤติกรรมได้ทั้งหมดเพราะว่าหลานหนีออกไปแล้วตัวอาเองก็บอกว่าก็ต้องทำมาค้าขายก็ไม่ทราบว่าหลานออกไปไหนแล้วพอกลับมาโก๊ะก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังทุกครั้งเวลาเตือนโก๊ะก็จะพยักหน้าครับครับแต่ก็ไม่เคยปฏิบัติตาม ทีนี้ พอมารู้ว่าโก๊ะไปร่วมกันทำร้ายป้ากบก็ถามโก๊ะเหมือนกันว่าทำไปทำไมโก๊ะไม่ตอบร้องไห้อย่างเดียวบอกแต่ว่าเพื่อนชวนไปแล้วก็ไม่พูดอะไรมากกว่านี้มีท่าทีสำนึกผิด คือโก๊ะบอกว่าโก๊ะไปคบกับเพื่อนกลุ่มนี้มานาน คือทางคุณอายอมรับเลยว่าหลานเป็นเด็กเกเรโดดเรียนไม่เรียนหนังสือบางวันแต่งชุดนักเรียนแต่ก็ไม่ไปโรงเรียนพาย้ายมาหลายโรงเรียนแต่พฤติกรรมของหลานก็เหมือนเดิมเห็นคลิปแล้วตกใจมองว่าในกลุ่มเพื่อนก็ไม่มีใครห้ามใครก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ส่วนที่มีข่าวว่าโก๊ะยังก่อคดีข่มขืนแล้วคดีอื่นๆทางอาบอกว่าไม่ทราบเลยก็ทราบพร้อมกับทุกคนโก๊ะไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง อาบอกว่าอาไม่ได้มองว่าหลานเป็นคนดีก่อคดีแล้วชนะเพราะว่าเขาทำคนที่ไม่มีทางสู้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องสำนึกผิดถ้าต้องถูกดำเนินคดีพร้อมยอมรับเรื่องมันเกิดไปแล้ว
พอเขาก้าวขาออกจากบ้านแล้วเราไม่รู้แล้วครับว่าเขาจะทำอะไรมั่งสำนึกผิดเขากลัวอยู่แล้วครับเขาก็ร้องไห้แต่ผมก็บอกแล้วว่าคือทำแล้วเราต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราทำตัวเราเองที่บ้านก็รู้สึกแย่อยู่แล้วครับเราก็ไม่ได้คือก็ให้เขาอยู่ตรงนั้นให้เราก็คือให้ในส่วนของหน่วยงานเนี่ยเขาดูแลก็คือจริงๆแนวทางผมตั้งแต่วันแรกที่ผมรู้ข่าวนะผมมีแนวทางอย่างเดียวเลยว่า คือให้มันเป็นในเรื่องของการของแนวทางคดีครับเพราะว่าเขาทำเขาก็ต้องรับในสิ่งที่เขาทำใครทำอะไรนะตอนนี้ต้องได้รับหมดเพราะพ่อแม่ทุกคนที่ผมเห็นนะเท่าที่ผมเห็นผมไม่ได้รู้จักเขาที่ส่วนตัวนะแต่ผมมาเจอเขาในสถานที่ตรงเนี้ยแล้วผมก็ได้คุยกับเขาเนี่ย ทุกคนเขาก็พยายามเลี้ยงลูกเขาที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับแต่บางคนเขาไม่มีเวลาเราไม่ได้ร่ำรวยพอที่เราจะแบบไม่ต้องทำมาหากินแล้วนั่งเฝ้าทั้งวันนะในโลกของเราในตรงนี้เราดูแลได้แต่พอเขาออกขาไปออกก้าวขาออกไปเราไม่รู้ว่าพฤติกรรมพวกนี้เขาไปทำอะไรบ้างมันเหมือนเป็นโลกของเขาอีกโลกหนึ่งมาประกันตัวต้องมาพิสูจน์อะไรมันไม่ต้องพิสูจน์ครับมันรู้มันผิดอยู่แล้วครับถ้าเราจะปล่อยเขาไป ตัดลูกตัดหลานไปมันก็ไปเป็นภาระของสังคมถูกไหมครับสังคมเกี่ยวอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดมาแล้วเมื่อมันเกิดมาในครอบครัวแล้วครับเราก็ต้องมันก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเราเราก็ต้องดูแลกันไปผมเองผมยังรู้สึกไม่ดีเลย ผมยังบอกว่าพวกเองไม่ได้เก่งนะพวกเองทำคนนี้มีนังสู้
เนี่ยฮะ